เอออย่านี้อย่านี้อย่านี้ อ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะ วันนี้เราก็มาเล่นกับไร้สาระกัน เฮ้ย น่า เฮ้ย ให้เอาไปไหนอะ อีกทีนึง ข้าอยากบินได้เอา ยังไม่ตาย ไปไหนละ กลับมาฮะ มาหน้ากล้องต่อ เฮ้ยข้าอยากบินได้ ไม่บินนะ โอ้ อยู่ไหนต่ออะไรเนี่ย กล้องอ่ะ กล้องไปไหน เอากล้องอยู่โน่นฮะ อ้าวสวัสดีคุณผู้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็ไม่มีอะไรมากครับก็วันนี้ก็จะมาได้แบบไร้สาระกันไม่มีจุดหมาย มาหน้า เอาละ จะไปเรียกอะไรกันดีนะเอาว่าศัตรูโจมตีกันดีกว่า กองทัพเรากับกองทัพมันนะฮะ มา เอา คอมไบอะไรเนี่ย ประมาณนี้ นะ เอาจึ๊กใครยิงอ่ะ อ๋อปืนลั่นนี่หว่า เอาละฝั่งเรากันมั่ง ฝั่งเรามีใครดี สิ่งเครื่องบินไหนเนี่ย ฝั่งเรามันก็ต้องมี ทหาร เตรียมพร้อมต่อสู้เต็มที่ฮะ นี่ไม่ใช่ทหาร ไอ้นี่มีปืนครบ เมื่อทุกคนกำลังเข้าปะทะกันนะฮะ แบบว่าก็จินตนาการไปนะครับ เนี่ยต่อมา ยักษ์ จะเสียเปรียบไหมเนี่ยโอ้โหมียักษ์ ฝั่งเราไม่ต้องห่วงนะฮะฝั่งเราโกงครับ โกงยังไงอ่ะผู้คนคงงงน่าดูโกงยังไง เราเสกเลือดได้เอ้ย นี่ฮะเสกเลือด บาดเจ็บไม่เป็นไรฮะ เพิ่มเลือดได้ ต่อมาอะไรต่อดี อ่ะ อันนี้แล้วกันฮะ เฮ้ยล้มสิปะโถ เป็นตัวเอกเขาเลือกก็ต้อง มีบังเกอร์กันหน่อย นะฮะเนี่ย เอาละ ฝั่งนู้นมีรู้สึกจะ ฐานรบยักษ์ ฝั่งเราก็มีเหมือนกันฮะเอาเป็น ไอ้นี่ เรื่องฝีมือไม่ต้องห่วง อาจจะเหนือกว่าด้วยซ้ำฮะ แล้วก็ มา เอาเป็น รถถังดีกว่าฮะ เฮ้ย หันทางนี้ดิโอ้ผิดทางแล้วพร้อมสู้มั้งไหมเนี่ย ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ปืน มีปืนเอา นี่ เอานี่ด้วยกันฮะ แค่นี้กงจะตายหาอยู่แล้ว ก็ว่ากันไปนะฮะ มีสไนสุดแรง เอาละ เตรียมสถานการณ์พร้อมเต็มที่ ลุยดีกว่า อย่านี้อย่านี้อย่านี้ เขา ไม่ใช่เราไม่ต้อง เอาโดน แต่ ดอก ดอก แต่เก่งในตัว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ยิง เรียบร้อยอะฮะ มีอะไรจะเก่งปานนี้แล้ว ฝ่ายเราเป็นฝ่ายชนะครับแหม มันไม่จะเป็นใช้ ยาเพิ่มเลือดสักแอะเลย นะฮะ เอาละ ต่อไปทำอะไรดี มีอย่างหนึ่งเล่นด้วยคราวนี้ เก็บพวกนี้ก่อน นะเอาหายหมดเลย เลือดสาดเต็ม ฝั่งเราเลือดจะมีคนตายกี่คนครับ อันนี้ไม่ใช่ฝั่งเราก็ไม่ใช่ไม่ใช่ no นะฮะไม่มี ฝั่งเราไม่มีคนตายมีตาย ไอ้นี่ตัวเดียว เอาเล่น นี่คือแบบว่าเราไม่สามารถลบบุคคลที่ตายแล้วได้นะฮะ ถ้าอยากย้ายที่เราก็ ดันเอาอะเอากระสุนหมดอีก เป้ายิงเป้า นี่พอเถอะฮะกระบอกกระสุนเต็ม ต่อมาก็ อะไรดีอะโอ้โหรถ เพียบ มีรถเยอะอย่างนี้แหละอ๋อแหม พอเถอะ เก็บ เอาละ เอาอะไรต่อดีเนาะ เดี๋ยว เล่นอะไรต่อดีครับ เล่นยานอวกาศ เอาทำนองนั้นเลย ล็อกเอาไว้ เฮ้ยชุบ ก็เจ๋งดีนะฮะยานี่ เฮ้ยเลย กระโดดไป เอาเลย ไม่เป็นไรแล้วก็โกงเช่นเคยลอยได้ มาเล่นยิงเป้าดีกว่าฮะ ยิงเป้าก็ อะไรดี เราต้องทำการกดไอ้นี่ออกก่อน เพื่อเราจะยิงเป้ามันได้ มัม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  มัมอะไร ถ้าเรามาเริ่มเล่นไร้สาระครั้งที่3กันเราจะเริ่มยิงเป้าเล่นยิงเป้า ปืนนี้เช่นเคย จากนั้นก็เล่นกล้อง ปิ้ว ไปต่อเฮ้ยชุ ปืนเพียบฮะไม่ได้ใช้เลย ทำไมเอ็งถือปืนอย่างนี้แล้ว ฮะอ๋อ ทำอะไรเนี่ย นะฮะ เรามาเริ่มยิงเป้ากันดีกว่า เล็งตรงหัว งง พวกนี้มีงงครับแหมปรับบอทยิงไม่ได้ก็งงสิ เอาเฮ้ย กระสุนหมดกระสุนหมดครับท่านผู้ชม เติมก่อน โอ้ อย่างแรงอ่ะ มันจะแรงไปไหม เอ้าทำไมไม่โดนอ่ะ อย่างเงี้ยหัวแตกหน้าสั่นอ่ะ ต่อมาเล่นเลยดี ยิงเป้า เราจะมาทดสอบความแรงด้วยการยิงนัดเดียวตายหมด อะไรทำนองนั้นเลย ประมาณเนี้ย อะจึ กระสุนหมดเลยแล้วฮะท่านผู้ชม เติมอีกแล้ว เฮ้ย โอ้โห กระเด็นเลยฮะ เอาละเราผมก็ คงต้องขอลาท่านผู้ชมก่อนไปก่อนนะฮะใครถูกใจคลิปนี้อยากชมคลิปต่อไปของผมก็ กด Subscribe หรือกดติดตามใครกดขอให้หล่อสวยรวยกันเลยนะฮะ ก็พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ